นี่คือต้นพันชาติ เมื่อช่วงหน้าทำนาที่แล้วได้มาถ่ายไว้ครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้มาดูนะครับ ช่วงหน้าแล้ง ก็ยังอยู่บริเวณนานะครับ เห็นว่าเจ้าวาดวัดนิโครธารามบ้านธรรมศาท่านอยากได้ต้นนี้ไปไว้ที่วัด แต่ตอนนี้ว่าจะทำการขนย้ายอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นนาของผมเองนะครับ บริเวณที่นา ต้นพันชาติ สุรินทร์เรียกว่าเดิมเตรียนะครับ เดิมเตรีย ยาวไม่ทราบว่ากี่เมตรนะครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมลองดูนะ ต้นไม้นี้จะยาว ถ้าเกิดจะใช้รถแมคโคร หรือให้ชาวบ้านช่วยกันแบกออกไปนู่นเลยจะไหวไหมตอนนี้กำลังหารือกันอยู่นะ โดยพระครูท่านพระครูสิริ สุวรรณรัตน์ ท่านกำลังหารือกับชาวบ้านว่าจะทำอย่างไรดีนะครับ